เย็บผ้ายีนแล้วด้ายยีนของเราขาด ปกติเวลาเราเย็บผ้ายีนนะกางเกงยีนพี่อารีจะใช้เข็มเบอร์สิบหกหรือไม่ก็เบอร์สิบแปด ถ้าเป็นจักรตัวเดิมคือเย็บได้ฉลุยเลย ได้ไม่ขาดแต่พอมาเป็นจักรตัวนี้นะคะ เราใช้เข็มเบอร์สิบแปดเย็บตำแหน่งที่ไม่ค่อยหนามาก พื้นที่ไม่ค่อยหนามากคือได้ไม่ได้ขาดนะแต่พอมาเย็บขอบเอวขอบเอวก็จะมีความหนาที่เยอะกว่าจุดอื่นๆนะคะสรุปคือด้ายมันขาด ได้เข็มสองเข็มด้ายก็ขาดนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่อารีจะมาเปลี่ยนเข็มให้เล็กลง นะเปลี่ยนเข็มให้เล็กลงโดยใช้เบอร์สิบสามหรือไม่ก็เบอร์สิบสี่เป็นเข็มที่เราใช้เย็บผ้าทั่วไป บางครั้งเราก็เข้าใจเสมอว่า ด้ายที่มันใหญ่ขึ้น ด้ายที่มันใหญ่ขึ้นมันต้องเข็มที่ใหญ่ขึ้นมันถึงจะทำให้ด้ายไม่ขาดแต่บางครั้งมันก็ไม่เสมอไปนะมันแล้วแต่จักรเย็บผ้าของเรามาอันนี้อันนี้พี่อารีเปลี่ยนเป็นเข็มเบอร์เล็กแล้วนะเย็บย้ำจุดเริ่มต้น เย็บย้ำจุดเริ่มต้น ยัด ขอบเอวเข้าไปด้านในนะคะดึงผ้าให้เขาเสมอเสมอกันนิดนึง ถ้าช่วงไหนที่เย็บไปยากเราก็ช่วยยกตีนผีช่วยนิดนึงนะคะถ้าผ้าหนาๆเรากลัวเข็มหักอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถช่วย ช่วยหมุนใช้มือหมุนได้นะคะ บางทีพี่อารีก็กลัวเข็มหัก โอเคเดี๋ยวจะเย็บถอยหลังก็ได้หรือจะเย็บย้อนกลับมาก็ได้ เดี๋ยวพี่อารีเย็บย้อนกลับมาเพราะว่า เส้นด้ายตัวนี้รู้สึกว่าเส้นมันบางนะคะเส้นด้ายมันบาง อันนี้คือด้ายไม่ขาดเลยนะ ได้ไม่ขาดเลย สรุปนะคะลองถ้าใครขาดบ่อยๆใช้เบอร์ใหญ่แล้วขาดบ่อยๆให้เราเปลี่ยนเข็มเป็นเบอร์ที่เล็กลงดูนะคะมันก็ช่วยได้อยู่นะ